ตอนที่ 4 ยี่ซิน เทพธิดาแห่งเขาเทพอารักษ์ปรากฏตัว ตอนนี้หลิวเช่อมันซัดยันวิเศษราคาแพงไปอีก10ใบ ก่อนหลิวเช่อจะหยิบบางสิ่งบางอย่างออกมาจากกระเป๋าเวทมนต์พร้อมรอยยิ้มอันแสนชั่วร้าย จากนั้นมันก็พุ่งผ่านประตูมิติด้วยความเร็ว เมื่อร่างหลิวเช่อผ่านเขตแห่งประตูมิติ มันหมุนเกลือกกลิ้งอยู่ 2-3 ตลบ ทำฝุ่นควันคุ้ง ภายนอกมีผู้เล่นครึ่งพันดักรออยู่ แม้จะไม่ใช่ผู้เล่นระดับสูงทั้งหมดก็ตาม แต่จำนวนต้องบอกกันตรงๆ นี่คือจำนวนระดับน่ากลัว นอกจากนั้นณจุดไกลๆ คล้ายมีพลังยิ่งใหญ่บางอย่างสงบตัวอยู่และจดจ้องมาที่ประตูมิติแห่งนี้ หลังหลิวเช่อมันพุ่งตัวออกมาได้ 4-5 อึดใจ ชั่วครู่ก็มีผู้บำเพ็ญสวมชุดขาวมีลายปักดวงสุริยันที่ปลายชุด มันคือคนแห่งสำนักธรรมะ ชุดขาวมันเปรอะเปื้อนโลหิต เดินก้าวออกมาจากประตูมิติอย่างทุลักทุเล ต่างจากหลิวเช่อไอ้จอมโจรโสโครก บุรุษผู้นี้ทรุดร่างคลานเข่าก่อนแผดเสียงดังสนั่น ท่านผู้วิเศษทั้งหลายจอมโจรโสโครก มันคือจอมโจรโสโครก มันได้กล่องเทพสลักมาแล้ว พี่น้อง สำนักเก้าสุริยันจับมันให้ท่านอาจารย์เร็ว กล่าวจบบุรุษผู้นี้ก็ไออีก 2-3 ทีก่อนทรุดกายสลบเหมือดไป ทั้งที่เมื่อครู่เหล่าผู้เล่นไม่สนใจสิ่งใดที่หน้าประตูมิติเลย หากแต่พอได้ยินคำว่ากล่องเทพสลักและจอมโจรโสโครก จิตใจผู้คนต่างเต้นระส่ำ ใบหน้าของหลิวเช่อตอนนี้คล้ายดำมืดก่อนจะตะโกนกู่ร้อง พวกเจ้ามันชั่วร้าย พวกเจ้ามันบีบคั้นกลั่นแกล้งกันจนเกินไปแล้ว แค่ของชิ้นเดียว ค่าตัวคนเดียว แต่พวกเจ้ายกกันมาเป็นโขยง กลั่นแกล้งกันเกินไป กลั่นแกล้งกันเกินไปจริงๆ จบประโยคยันนับร้อยแผ่นถูกโยน ลูกระเบิดควันลูกหนึ่งถูกปาอัดพื้น หน้าปากประตูมิติตอนนี้ควันดำโขมงทั่วไปหมด แคะแคะแคะ เสียงไอดังต่อเนื่อง ร่างหมึกสี่ร่างวิ่งแยกออกเป็นสี่ทิศ ทางเหนือ ใต้ ออกตก ฝ่ากลุ่มควันขนาดใหญ่ออกไป ความเร็วนี้ดุจวิหกโบยบิน หนึ่งในร่างหมึกของหลิวเช่อร้องตะโกน คิดว่าบิดาจะรอพวกเจ้าให้มาจับบิดาหรือ หนึ่งในใต้หล้าข้าอาจจะไม่ใช่ หากแต่อันดับหนึ่งในการโกย บิดาตัวโสโครกไม่เคยกลัวใคร เลยจริงๆ กระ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  น้ำเสียงของหลิวเช่อตอนนี้เย้ยหยันเหล่าผู้เล่นเป็นที่สุด เหล่าผู้เล่นครึ่งพันและตัวละครเนื้อเรื่องตอนนี้ต่างหน้านิ่วกันเป็นแถบๆ แอบพากันหมั่นไส้น้ำเสียงเย้ยหยันของหลิวเช่อที่ดังก้องป่า บางคนถึงขนาดบีบขวดสุราในมือแตก ปิ้งไก่ที่ปิ้งกินไม้ย่างหักแหลกคามือ คนทั้งหลายพร้อมรีบพากันร่ายคาถาใช้ลมหอบควันดำลอยสูงอย่างพร้อมใจกันโดยไม่ได้นัดหมาย ณ ตรงนี้ไม่ได้มีเพียงตัวตนสามัญอย่างผู้เล่น หากแต่ยังมีตัวละครหลักระดับปรมาจารย์ขอบเขตสูงสุดที่เหนือกว่าผู้เล่นนับร้อยนับพันเท่า มหาปรมาจารย์ขอบเขตปรมาชาฟ้าดิน ตอนนี้เสียงเมฆและอัศนีวิปโยคดัง ตัวตนระดับปรมาจารย์ขอบเขตสูงสุดหรือมินิบอสตัวเป็นๆดีๆนี่เองกำลังเริ่มไล่ล่าหลิวเช่อ โดยปกติเพื่อสู้กับตัวละครระดับนี้ผู้เล่นระดับสูงแม้แต่พี่ใหญ่ของกวนเจี้ยนหนิงยังต้องเรียกรวมกำลังเสริมนับสิบถึงร้อยจึงจะเอาชนะได้ หากแต่ถ้าเป็นผู้เล่นทั่วไปเพื่อที่จะกำจัดตัวละครระดับมหาปรมาจารย์ขอบเขตสูงสุดนี้ได้เกรงว่าต้องตั้งทีมล่านับร้อยนับพันหรืออาจจะนับหมื่นเลยก็ได้ โดยใช้กลยุทธ์คลื่นมนุษย์โถมบดขยี้ถึงจะชนะได้แน่นอนตัวละครนั้นต้องไม่คิดหนีด้วย นี่คือความห่างชั้นอันยิ่งใหญ่ของผู้เล่นกับ NPC หรือพวกตัวละครเนื้อเรื่องหลักในเกมเทพอมตะหากแต่หลิวเช่อตอนนี้มันกลับ ยี่ซิน หลิวเช่อพึมพำในลำคอรับรู้อันตรายร้ายแรง ยี่ซินอาวุโสแห่งเขาเทพอารักษ์กระโปรงขาวเขียวของนางโบกสะบัดพลิ้วไหวบินไปตามเมฆและคลื่นลม ร่างของนางรวมเป็นหนึ่งกับวิถีธรรมชาติสายลมและนางคล้ายเป็นหนึ่งเดียวกัน ร่างของนางพุ่งเร็วจนเห็นเส้นสีขาวเขียวความเร็วเหนือระดับมรรคหรือความเร็วเสียงไป 1-2 เท่าในทันที กลุ่มผู้เล่นตอนนี้ได้แต่บ่นหน้าเซ็งเมื่อเห็นตัวละครหลักออกโรงเองหนึ่งในนั้นถึงกับได้พูดด้วยน้ำเสียงไร้มารยาท ทำไมพวก NPC มันถึงได้เร็วแบบนี้วะแล้วแบบนี้จะไปแย่งมันทันได้ยังไงแบบนี้ ชายหนุ่มรูปร่างอ้วนคนหนึ่งพูดแทรกทันทีด้วยสีหน้าโกรธเกรี้ยวเนื่องจากไอ้คนบ่นนั้นดันมองไปหาท่านอาวุโสยี่ซินแห่งเขาเทพอารักษ์พร้อมๆกับคำบ่นแถมน้ำเสียงยังไม่น่าฟังถึงที่สุด ชายหนุ่มรูปร่างอ้วนมองไปที่ไอ้ปากหมาสายตามันโหดร้ายถึงที่สุด
ไอ้ชิบหาย เอ็งอยากตายและถูกขังในผนึก100 วันเหรอไอ้หน้าจืด กล้าเรียกเทพธิดายี่ซินของบิดาแบบนี้ ไม่รู้จักตายเสียแล้ว
บุรุษปากสุนัขผู้นั้นหัวเราะหน้าแหยงๆก่อนมอง10 นิ้วของบุรุษอ้วนที่ดูอย่างไรในมือมันก็เป็นแหวนวิเศษลงอักษรวิญญาณทั้งนั้นนอกจากนั้นยังแวววาวยิ่ง ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าร่ำรวยขนาดไหนถึงพกสมบัติเวทได้มากขนาดนี้เมื่อได้ยินคำว่าผนึกร้อยวันบุรุษวาจาสามหาวหน้าจืดได้แต่หน้านิ่งยิ้มแห้งๆแล้ว ในกลุ่มผู้เล่นแม้จะไม่มีวันตายแต่เหล่า NPC และผู้เล่นด้วยกันก็มีวิธีแกล้งผู้เล่นด้วยกันให้แทบจะร้องไห้ขอชีวิตหรือปลิดชีพตัวเองออกจากเกมไปเลยเสียดีกว่า นั่นคือการผนึกร้อยวันบ้างพันวันบ้างมันคือศิลาผนึกที่มีราคาแพงระยับหากไม่หมั่นไส้กันจริงๆไม่มีใครโยนสิ่งนี้ออกมาใส่กันแน่ๆหากแต่ไอ้บุรุษอ้วนตรงหน้ากลับโยนของราคา500,000 หยวนออกมาทีเดียว10 ก้อนไอ้ชิบหายเอ็งมันจะรวยเกินไปแล้ว ดูท่าไอ้อ้วนผู้นี้จะจริงจังนักแม้แค่คำบ่นถึงยี่ซิน NPC อาวุโสแห่งเขาเทพอารักษ์ ก็ทำให้มันขุ่นเคืองข้องใจได้ แต่นั่นก็ช่วยไม่ได้ที่เป็นแบบนี้เพราะความงามของนางล้ำเลิศจริงๆ แม้ในหมื่นบุปผางาม ยี่ซินก็เป็นหนึ่งในดอกไม้วิจิตร สตรีที่งามล้ำเลิศใครอย่างโดดเด่นไม่แปลกที่จะมีผู้เล่นหลงรักและลุ่มหลงนางอย่างโงหัวไม่ขึ้น แม้นางจะเป็น NPC ก็ตาม ในสำนักทั้งมวลแห่งแผ่นดินเขาเทพอารักษ์มีสิ่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อที่สุด ความงดงามเหนือผู้ใดในใต้หล้า บริสุทธิ์สดใสไม่เปื้อนธุลี คือเหล่าเทพธิดานางอัปสรของเขาเทพอารักษ์ ซึ่งว่ากันว่าการจะได้เป็นศิษย์สำนักนี้ ยากเสียยิ่งกว่ายาก โดยเฉพาะในหมู่ผู้เล่น แม้ไม่ได้คัดหน้าตา หากแต่สติปัญญาต้องล้ำเลิศ ศาสตร์อักษร ผนึกวิญญาณ โอสถวิเศษ ค่ายกล กระบี่ เคล็ดปราบมาร คือสิ่งที่สำนักเขาเทพอารักษ์ล้ำเลิศเป็นที่สุด แม้ไม่โดดเด่นที่สุดในปฐพี แต่ภายในห้ามหาดินแดนลอยฟ้า ต่อให้เป็นสำนักล้ำเลิศทั้งแปด หากไม่จำเป็นก็ไม่มีผู้ใดกล้ายุ่งกับสำนักเขาเทพอารักษ์ ว่ากันว่าเพราะมรดกของบรรพชนในสำนักนั้นล้ำเลิศไม่แพ้ใครในแผ่นดิน ทำให้ไม่มีสำนักใดๆกล้าแหยมกับสำนักเขาเทพอารักษ์ ยี่ซิน นางผู้งดงามราวกับเทพธิดา นางมาจากสำนักเขาเทพอารักษ์และเป็นหนึ่งในแปดเทพธิดาเลื่องชื่อ ตอนนี้นางยิ้มกล่าววาจาที่ดูไม่สมกับฉายาเทพธิดาของนางเลย ไอ้โจรสารเลว บังอาจกล้าใช้เคล็ดวิชาของสำนักเทพอารักษ์เรา เคล็ดร่างอักษรหมึกมี5ขั้นใหญ่สำหรับขอบเขตมนุษย์ ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าจะฝึกถึงขั้นที่4ที่ต้องใช้เลือดจิ้งจอกมายาอันหายากจึงจะบรรลุ หากแต่น่าเสียดาย แม้เคล็ดวิชานี้จะฝึกยากและดูเหมือนมีประโยชน์ในการหลบหนี หากแต่แท้จริงการทำลายมันนั้นกลับง่ายกว่าที่เจ้าคิด หากเจ้าไม่อาจจะบรรลุระดับสูงสุด ยี่ซิน นางหมุนมือทำฟางมือเป็นอักษรรูปต่างๆ ก่อนจะกรีดมือเป็นเส้นตรง ผ่านดวงเนตรคู่งามทั้งสองของนาง ในตาคู่งามของนางปรากฏวงเวทสีทองพลัน สมบัติเทพอยู่นั่น เจ้าโจรชั่ว แม้เจ้าจะปกปิดกลิ่นอายและตัวตนได้เกือบสมบูรณ์ แต่รัศมีเทพไม่ใช่สิ่งที่เคล็ดวิชาร่างอักษรหมึกจะปกปิดได้ เจ้าโง่เอ๋ย วันนี้จะเป็นข้าเองที่จะจับไอ้ตัวขยะเช่นเจ้า ยี่ซินนางตัดสินใจพุ่งตามร่างที่วิ่งเหยียบสายธารขึ้นสู่ทิศเหนือ ณ ร่างหมึกนั้นนางมองเห็นรัศมีเทพปรากฏจางๆในตัวของหลิวเช่อร่างอักษรหมึก เมื่อนางเห็นหลิวเช่อที่เป็นตัวอักษรหมึกสีหมึกวิ่งผ่านธารน้ำไป นางก็ยิ่งยิ้มกุ้มกลิ่มอีกคราว ก่อนจะหัวเราะในความโง่และความไม่รอบคอบของร่างแยกหมึกอักษรของหลิวเช่อ ไอ้จอมโจรผู้นี้ เหตุใดผู้คนจึงบอกว่ามันฉลาดลึกล้ำ ที่แท้ก็ตัวโง่บัดซบ มันใช้ร่างหมึกวิ่งบนแม่น้ำเช่นนี้ ไม่ใช่แสดงออกอย่างโฉงฉากหรือว่านี่คือร่างจริง หมึกอักษรแม้จะโดนน้ำได้บ้าง หากแต่มันก็เล็กน้อย หากแต่นี่เจ้าเล่นย่ำสายธารด้วยความรีบร้อน แทนที่จะโบยบิน คิดว่าวิ่งเลียดแผ่นดินจะปลอดภัยและไม่เป็นจุดสังเกตงั้นหรือ เจ้ามันโง่เขลาเพราะความรีบร้อนแล้ว ไอ้จอมโจรโสโครก สิ่งที่ร่างอักษรหมึกแพ้ทางที่สุด จนทำให้เผยร่างแท้จริงได้โดยง่ายก็คือน้ำ นางร่ายฤทธิ์ด้วยมือข้างหนึ่งก่อนจะยกมือขึ้น เมื่อหลิวเช่อข้ามแม่น้ำสำเร็จ เหยียบพื้นดินด้านหนึ่งแห่งชายขอบได้เพียงครู่สั้น แม่น้ำทั้งสายด้านหลังก็กลายเป็นมือมหึมากำลังโถมพุ่งไล่หลังมันราวกับมหาคลื่นยักษ์
แย่แล้วมีผู้รู้ว่าข้าคือตัวจริง
หลิวเช่อแผดเสียงดัง สองมือยังกุมผ้าห่อกล่องหนาใบหนึ่งเอาไว้แน่น นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใคร กดติดตามค่ะ